เฮ้ยบ้านดี้อ่ะมีคนอ่ะรอยเท้าขึ้นอ่ะ
ไม่ไหวเชี่ยกลัว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อยู่ไหน เอ ดับเบิลยู ดีเล่นไหม
ขอบคุณแน่พี่จับเอดับจริงครับ ดูไว้ไม่ใช่แบบ g ไน แน่นอนที่ยิงไม่โดน
เนินเนิน
ขอแนะนำระบบสมาชิกจาก Food Panda ชื่อว่า Panda Pro เดี๋ยวจะมาสมัครให้ดูกัน เดือนละ สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แต่สิทธิพิเศษเพียบประกอบไปด้วย พิเศษสำหรับเดือนกุมภาเท่านั้น หนึ่ง ได้สิทธิ์ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสั่งเกิน สองร้อย บาทสำหรับค่าอาหารและช็อปจำนวน สอง ครั้ง สอง ได้สิทธิ์ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสั่งเกิน ห้าร้อย บาทสำหรับช็อปจำนวน หนึ่ง ครั้ง สิทธิพิเศษทั่วไปส่งฟรี สิบ ครั้งต่อเดือน ลดค่า Delivery อาหารสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับร้านที่ร่วมรายการ ถ้ารับอาหารเองลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Panda Mart และช็อปสูงสุด หนึ่งร้อย บาท ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อทานที่ร้านที่ร่วมรายการ ซึ่งเป็นบริการใหม่พิเศษสำหรับสมาชิก Panda Pro สำหรับใครที่สมัครรายปีลดไปถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งคุ้มมากๆ สิทธิพิเศษอย่างนี้เพื่อนๆทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ รีบๆไปสมัครกันเลย
โอเคลุยเหมือนจะไม่มีนะเงียบไม่เห็นใครด้วยตอนนี้พี่ว่าหน้าดี้กับโก้ใครกันปะ
คล้ายนะตอนแรกแยกไม่ออกเลยอะเสียงด้วย
อ่ะเหรอแล้วตอนเนี้ย
ไอไอตอนเนี้ยแยกออกแล้ว
เออมันไม่คลายเลยใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าเกิดคนแบบเห็นครั้งแรกหรือเห็นแรกๆอย่างเงี้ยแยกไม่ออกนะ
เออ ใช่เหรอมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ดิแบบถ้าเกิดยิงเสียงเนี่ย <laughs> ใช่เลย
ใช่เหรอคือถ้าหันหลังพูดนี่คือไม่รู้เรื่องเลยเหรอไม่รู้เลยเหรอเป็นใคร
เสียงแบบไม่เห็นหน้า อ่าใช่เนี่ยถ้าเกิดในเกมเนี่ยพูดในเกมเนี่ยถ้าเกิดมาก่อนนะเล่นครั้งแรกๆอ่ะแยกไม่ออกเลย
อืม อ่ะ น้องน้ำพูดจาดีๆน้องน้ำใครหลอกกว่าน้องน้ำพูดจาดีๆดูด้วยอยู่เพจใครเอาศพนี่ก่อน
โอเค
นี่มันมีคลิปพอดีเลย
อุ๊ยทิ้งเลยอย่างนี้ทิ้งทิ้งเลยน้ำมัน
โก้
<laughs> เออไปมีถังหนึ่งซิ่งได้เลย
เล่นยากเฮ้ยซ้ายคนปะซ้ายคนซ้ายคนพี่
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
น็อกน็อกพี่ เฮ้ยนั่นไงพิษ โอ้โห เมืองน้ำเมื่อกี้เห็นดาเซียขับอยู่
อ่าเห็น
นั่นไงมันจอดมันจอดพีมันจอด
เห็นเอามันไปไหนละนั่นไงมันไปจอดเสาอะ
พร้อมนะหนึ่งสองสาม
ใช่ รถตำรวจรถตำรวจ
มันมองเมืองน้ำอยู่อ่ะ
มันวิวใครอยู่อ่ะอ่าเหมือนวิวบ้านระเบียงเลยอ่ะ
ไปไปเราไปชนบ้านระเบียงกันปะ
เฮ้ย
มันยิงในเมืองน้ำเลย
มันยิงกันน่ะ ใช่ ร่วงเลย ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้
มาแววมาแวว
เฮ้ย ตัดกันอยู่เหรอ
ใช่ ขวาว่ะ
เฮ้ยชัดทางขวามือใช่ เฮ้ยบ้านดี้อ่ะมีคนอ่ะรอยเท้าขึ้นอ่ะ
เออว่ะเชี่ย กูมาแบบแบบ กลัว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อยู่ไหน
ห้องนี้ห้องนี้
เอาเมื่อกี้ เข้ามาดูทำไมไม่เจอวะ ดู ดูแบบเงี้ยๆอุ้ย เอ ดับเบิลยู ดีเล่นไหม
เล่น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  ขวาเอ้ยบ้านระเบียง
ล่วงล่วงบ้านนี้บ้านนี้เห็นพอดีเลย
Watch out!
ร่วงหรือตาย
เห็นมันแง้มอยู่
โอเค
ล่วงดาวแต่มันมีคนยิงด้วย
โอเคโอเค
เฮ้ยตายตาย ตายเลยตายเลย
หมดปะมันมีอีกตัวหนึ่งปักกี้ไอ้ที่ใช้ ยู เอ็ม พี อ่ะ
แสดงว่าคนละ
คุณตี้คุณตี้ใช่
ตีกัน
อ๋อเจอแล้ว คุณตี้กันหมดเลยใช่
ระเบียงไหม วิโหยิงไม่ทันอ่ะมันมีสองตัวนะดิน่าจะสองตัวเลย
อ๋อไม่ โอเคโอเค
มีเสื้อชมพูอ่ะตัวหนึ่ง
แล้วก็เสื้อแดงตัวหนึ่ง เอามาให้แบบ
โอเคโอเค แม่งยิงไม่ทัน เพิ่มเลือดอยู่
ขอบคุณแน่ไม่ได้จับไอ้ดับจริงครับดูไว้ไม่ใช่แบบ g9 แน่นอนยิงไม่โดน ยิงน็อกได้หนึ่ง
อยู่ไหนอ่ะดิ
เออ อยู่ที่เดิมเลยอยู่ที่เดิมเลยนี่นี่
บอกได้ไหม
Watch out!
สองตัว
โอเค อุ้ยโอ้โหมันเห็นกำแพงบักว่ะ แม่ง ตัวหนึ่งแต่ว่าแม่งบัก
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันอยู่ชั้นหนึ่ง
อ่าฮะ
ชั้นสองตัว
Watch out!
ไอชั้นสองตัวหนึ่งแต่มุมพีทยิงไม่ได้
ไม่ก็นะเดี๋ยวเอา
เฮ้ยเมื่อกี้ใครยิงข้างหลังอะดิ
บอทไม่บอทไม่บอทก็คนอ่ะแต่น่าจะคน
มันยิงไม่ได้ว่ะมุมเนี้ย
ก็ได้ไปนะพี่อ้อมมายิงให้กัน
เฮ้ยมันสโมกฮะ มันไม่เห็นสโมกอยู่
หนึ่งแล้วกัน หมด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 เหลือด้านหลัง
อ่ะ
หลังคา หันมายิงมันได้ป่ะพี่อยู่ตรงนี้
Watch out!
สองตัวนะ
อ่าอ่า ล่วงล่วง
อะไรนี่ตัวนึง
อีกตัวหนึ่งไม่เห็นนะ อันนี้ซ้ำซ้ำ
ที่เดิมเลยพี่
อ่า เหมือนมันกระโดดลงนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอพี่ไม่ได้ดูอ่ะ
ไม่รู้โดดเปล่า
อืม
เดี๋ยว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 ชิดมันเดี๋ยวไปชิดมัน
ไม่เหมือนจะกระโดดนะ มันจะกระโดดลงอ่ะมองไม่เห็นแล้วข้างบนอ่ะ
พี่โอ้โห
เฮ้ยพี่ มันอยู่ไหนพี่
บนหัว
เออ
เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ยมันซับไม่ได้มันอยู่ในน้ำ
เกือบไปเกือบไป
<laughs> แม่งแม่งวิ่งลงมาหวดเลย
อยู่ในน้ำมันยิงไม่โดนเหรอ
ซ้ำไม่ได้ ใช่ใช่ <laughs> มันซ้ำแล้ว
เกือบไปแล้วสวัสดีครับมาจากช่องพีเรายูสองช่องขอบคุณนะครับ
โอ้ย ให้น้ำช่วยชีวิตไว้
ตรงนี้พี่
Watch out!
ฮะ
ตรงที่ที่มาร์ค
อ๋อ
Watch out!
อ่า เห็นรถหน่อย มักกี้ออกแล้ว
ใช่ เฮ้ยพีทหมู่บ้านขวามี
อ่ะ
นอนอยู่เห็นปะ
อ่ะเห็นแล้วหนึ่งสองสามไป
พอปะหนึ่งสอง
บนระเบียงอีกทีสองตัว สามตัวเลยอ่ะระเบียงอ่ะ มันเจ็บมันหลบไปแล้ว เฮ้ย เนินเนิน อุ้ยโอ้โหล่วง <laughs> ฮ่า วิเลือดกระฉูด
ชั้นสามสองตัว
ระเบียงชั้นสองตัวหนึ่ง
อ่าอ่า
โอ้ยมันสี่ตัวเต็มเลยอะ
ล็อกหนึ่ง
ชั้น
แต่
Watch out!
สองก็
ไม่เอานะไม่เอานะ
ก็มี อ่ะอุ้ยซ้ำไปไม่ร่วง
เล่นยากเล่นยาก
ซ้ำไปเจ็บอยู่ เฮ้ยใครยิงเฉียวอะเนี่ย พวกมันเหรอ
ใช่ใช่ใช่พวกมัน ตอบมันได้เรื่อย
เฮ้ย
ๆวงเราวงเรา
ช่างร้ายจริงๆเลย เฮ้ยแม่งโผล่แม่งลุกขึ้นมาจะยิงแม่งแม่งกดนอน เฮ้ย มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม แม่งเหลี่ยม
โอ้ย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 พี่พี่พี่ผมขอโทษ
อุ้ย
เดี๋ยวมาพีทไปเก็บของแบบ
ร่วงนะ โอเค
เดี๋ยวมันต้องออกจากเขา
ไอ้บ้านระเบียงสองศพอะ ไม่ไม่ได้เก็บของไปนะลองไปเช็คดู
อืม ได้ได้เดี๋ยวจะไปเช็คอยู่ <laughs> ไปเอาของอยู่
อ่า
เกาะหมวกพรุนละ
อุ้ยโอ้โห เออเกาะพีชก็แตกแล้วมันมี ศพหนีนะ
Watch out!
อืมอืมแต่ได้ยิงหัวไปแล้วไง
อืมพี่ไป
ไปไปดูเกาะอ่ะเออน่าจะมีใช่
พี่ต้องการเกาะพี่หมวกเต็มเลยขาดเกาะ จกหน่อยจกหน่อยแยกกันจกแยกกันจก
มีอะไรเดี๋ยวดูนะครับ
<laughs> แยกกันจกหน่อย เขาเรียกว่าแบ่งปันรอยยิ้ม
พี่เดี๋ยวพี่กลับมาเล่นที่เดิมนะเดี๋ยวเดี๋ยวดี้ไปเล่นอีกที่หนึ่ง
โอเค โอ้ เดี๋ยวสุโคย
เฮ้ยมี airdrop ตกข้างหน้า
เออบ้านแม่งเลยอะ
ไอ้นี่หัวน่าจะเต็ม
เออตัวเนี้ยเกาะเต็มเลยเกาะสามอ่ะ
หัวไป ไอ้นั่นหัวเม็ดเดียวเลยแดนเลย เดี๋ยวดี้ไปเล่น mark เหลืองนะพี่จะได้ประกบมัน
อ่า โอเค
ลงมาแล้ว
นั่นเสียง earnny หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
เฮ้ยเฮียหน้าดี้มีรถมา
โอเคเราไป
สองตัวสองตัว ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้ว
Marked a location.
เออรถกูรถกู
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
มีอีก
ขวาขวาขวาปั๊มยาก่อน
เอ๊ เอาแม่งก่อนเลยโอเค
ขวาขวาขวา อะไรเดี๋ยววิ่งตาม
ก่อนเลยนะ เฮ้เฮ้เฮ้ เจ็บมากเจ็บมากซากซาก
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพี่เจ็บ
อ่ามันตายมันตาย
แม่งบักสโมกใช่ปะ
อุ้ย ไม่นะ พี่เจ็บ นี่ ต้นไม้หลังต้นไม้
Watch out!
โอเค
นี่เมื่อกี้มัน ยิงอยู่ตรงนี้มันยืน
Watch out!
ได้วิ่งออกมาแล้ว
เฮ้ย
น็อกน็อกน็อก
ตายเลยตายเลย
โอเค
อ้าวเหลือเหลือสองตัว
เฮ้ยมันไม่มีหมวกเลยอ่ะตอนนี้หาหมวกก่อน
เฮ้ ยไก่ว่าไก่ว่า
ตอนนี้แหละกายเหลา
ใช่
คุณไปหมดเลย
ใช่เลย มันมีดาเซียมันอยู่คันหนึ่งนะ
อืม
ยึดมาก่อน
เห็นเนาะเอ้ยเห็นบักกี้ป่ะจอดเขาเก่าเราอ่ะเห็นไหม
เฮ้ยนี่นี่ นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
Watch out!
ตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง
โอเค พี่ออกซ้าย
บักกี้คันนั้น มันจอดตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่พีทอยู่
Watch out!
อ้าวเหรอเฮ้ย
คันนั้นอะ
ขวานะ
ใช่มันอยู่เนี่ยแหละ
Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่ไปชิดเนินมันได้นะ
ได้ได้พี่ชิ้นเลย พี่คอร์ดให้นะ อยู่ตรงนี้
Marked a location.
พี่มาร์กเลย
โอเค
เลยแล้วพีทขวา ได้ได้ได้
<laughs> เหลือคนเดียวเหรอ
ไปแกล้งตัวนี้ไหม
ได้นะ ต่อยไหมต่อยไหม
ทำไงดีต่อยมันนะเออโอเคพี่
อ่าต่อยสโมกแบบทุ่มๆเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน
พี่ไปคุยกับมันมา
ขับหามันก่อน
กว่าจะได้ไกล
เฮ้ยเนี่ยหน้าพีทเนี่ย
จะทำไงกับรถขับรถกวนมันดีปะ
<laughs> พี่เออ เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยขอโทษ ไม่มามันไม่คุย
เฮ้ย โอ้สโมกพี่สามลูกเอง
มันไม่คุยว่ะพี่ เฮียมันไม่คุยอะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหมันเนต
ใช่มันเนตมันไม่
Marked a location.
มันเนต
คุย
อุ้ย
ซัดเลยนะ
เออก็ได้
เฮียมันไม่คุยเลยตัวเนี้ย พี่ที่ทำร้ายผมอ้าวพี่ละพัน
ชน ขับรถชนกันเองกระเด็นเลยเดียไม่ตาย
พี่ไม่รู้
เดียไม่ตายเออ
น้องกลับมาแล้วสอบเสร็จแล้วแบบงงไหมน้องเจนเป็นไงบ้างสอบโอเคเปล่า
โอ้ยยี่สิบกว่าตัว
เกือบไปแล้ว
ประมาณยี่สิบ